สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในกรณีหลังจากที่ ผู้ลงทะเบียนนะครับ ได้ลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการตรวจสอบแต่ละรอบแต่ละครั้งนะครับ จะมีวันตรวจสอบที่ไม่เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่ผู้ลงทะเบียนไม่ทราบว่าตัวเองจะต้องตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ภายในวันไหนนะครับ ให้ผู้ลงทะเบียนนะครับมาที่ หน้าเว็บไซต์ของ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ซึ่ง หน้าระบบนะครับจะมีรอบของการตรวจสอบอยู่ว่า สำหรับการลงทะเบียนที่ลงตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด กันยานะครับ ต้อง ตรวจสอบ ได้ต้องอาจจะตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ของการลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ส่วนสำหรับคนที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ เก้า กันยาถึงวันที่ สิบห้า กันยา นะครับ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ หรือสำหรับคนที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยาถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ ก็สามารถ ตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่ง จะแต่ละรอบจะมีการตรวจสอบสิทธิ์ ใน วันที่ไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าเราจะต้องตรวจสอบสิทธิ์ภายในวันไหนนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าระบบ การลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน นะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่เลข สิบสาม หลักลงไปนะครับ เลข สิบสาม หลัก แล้วก็วันเดือนปีเกิดเข้าไป แล้วก็ คลิกตรวจสอบสถานะแล้วนะครับ ระบบก็จะแจ้งผลการลงทะเบียนนะครับ ว่าเรา การลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่นะครับ ในกรณีนี้คือการลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับ การลงทะเบียนการลงทะเบียนสมบูรณ์ในที่นี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการลงทะเบียน ที่ผ่านการรับลงทะเบียน ที่สมบูรณ์ การลงทะเบียนที่สมบูรณ์ในที่นี้หมายถึง ทางส่วนกลางนะครับ ได้ตรวจสอบผลการลงทะเบียนเบื้องต้นเกี่ยวกับสถานะทางครอบครัวเฉยๆนะครับ จะไม่ใช่เป็นการลงทะเบียน ที่ครบถ้วนทุกอย่างแล้วนะครับ เพราะว่าการตรวจสอบยังจะมีการ ซึ่งการตรวจสอบนั้นจะมีทั้งการตรวจสอบคุณสมบัติทางด้านรายได้หนี้สินอะไรต่างๆอยู่นะครับ ช่วงแรกเป็นการตรวจสอบครอบครัวเฉยๆนะครับ สถานะทางครอบครัวเฉยๆเนาะไม่ใช่เป็นการผ่านสิทธิ์นะครับ อ่า เมื่อเรา รู้ผลแล้วว่าเรา ตรวจสอบผลการลงทะเบียนเบื้องต้นเกี่ยวกับครอบครัว ครบถ้วนถูกต้องเรียบร้อยแล้วผ่านนะครับ ให้เรา อ่ารอผลการพิจารณาเรื่องคุณสมบัติด้านอื่นๆต่อไปนะครับ อ่าส่วนสำหรับในกรณีที่ผู้ลงทะเบียน ตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากสองกรณีดังต่อไปนี้นะครับ ให้ผู้ลงทะเบียนนะครับรอระบบอัปเดตก่อน นะครับ ก็คือ ให้ไปตรวจสอบได้อีกครั้งนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งจะมีในกรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากตรวจสอบกับฐานข้อมูลกรมปกครองแล้วพบว่าผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรส แต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่าคู่สมรสของผู้ลงทะเบียนเสียชีวิต และมีใบมรณบัตรของผู้คู่สมรสแล้วนั้น ขอให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนอีกครั้งนะครับ ก็คือในกรณีนี้ก็คือ ผู้ลงทะเบียนนะครับ มีคู่สมรสแต่คู่สมรสได้เสียชีวิตแล้วนะครับ ระบบยังไม่อัปเดตให้นะครับ แต่ในระบบเมื่อเราตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่า อ่า ของเราไม่ผ่านสิทธิ์เนื่องจากว่ามีคู่สมรสนะครับ ในกรณีนี้ให้เราตรวจสอบได้อีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยที่เรา ยังไม่ต้องไปติดต่อที่หน่วยรับลงทะเบียนหรือว่าดำเนินการ ใดๆนะครับ ต้องรอระบบอัปเดตก่อนนะครับ ส่วนในกรณีที่สอง หลังจากที่ผู้ลงทะเบียนนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์แล้ว พบว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากตรวจสอบกับฐานข้อมูลกรมการปกครองแล้ว พบว่าผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วน โปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประชาชนของ ทุกรายนะครับ แต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่าบุตรของผู้ลงทะเบียนมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้วนะครับ ขอให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่ง ในกรณี นี้นะครับก็คือผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์แล้ว แต่ระบบแจ้งว่า ไม่ผ่านหรือว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากว่ามีบุตรที่ ยังไม่ครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ แต่ข้อเท็จจริงของเรานะครับก็คือมีบุตรที่ครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ ในกรณีนี้ให้ผู้ลงทะเบียนรอระบบอัปเดตก่อน นะครับ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าระบบยังไม่มีการอัปเดตนะครับทำให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบการลงทะเบียนแล้ว พบว่าของเรายังยังไม่สมบูรณ์นะครับ สำหรับสองกรณีนี้นี้นี้ สำหรับสองกรณีนี้นะครับ ให้เรารอ ระบบการอัปเดตก่อนนะครับ ส่วนในกรณีอื่นๆนะครับสำหรับคนโสดที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ ให้เราไปติดต่อที่หน่วยรับลงทะเบียนที่ใกล้ที่สุด หรือว่าหน่วยรับลงทะเบียนที่เรา สามารถเดินทางสะดวกไปติดต่อได้นะครับ เพื่อที่จะทำการแก้ไขข้อมูล นะครับ เราจะดำเนินการแก้ไขข้อมูลด้วยตัวเองไม่ได้นะครับ ต้องให้หน่วยรับลงทะเบียนนะครับในการแก้ไขข้อมูลให้นะครับ ในกรณีที่เราไม่สะดวกหรือว่าในกรณีที่เราสงสัยนะครับ ว่าเราจะดำเนินการยังไงต่อให้เราติดต่อที่หน่วยรับการลงทะเบียนนะครับ จะเดินทางไปด้วยตนเองหรือว่าจะโทรสอบถามไปที่หน่วยรับการลงทะเบียนก่อนก็ได้นะครับ สำหรับการตรวจสอบการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมก็ขอสิ้นสุดคลิปวิดีโอนี้เพียงไว้ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามกันมาได้นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในช่องของเราให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปดีๆนี้ต่อไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอสิ้นสุดการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ